Siren Head หรือเปรตหัวลำโพง คืออะไร เจ้าเปรตฝรั่งสุดหลอนตัวนี้ รู้จักกันในชื่อ siren head หรือเปรตหัวลำโพง มันเป็นสิ่งมีชีวิตปริศนาที่หลบซ่อนตามต้นไม้ใหญ่ และเสาไฟตามชายเมือง รูปร่างของมันสูงใหญ่ประมาณ 12 เมตร มีท่อนแขนเรียวยาว ขนานกับลำตัวที่ซูบผอม มีฝ่ามือเรียวใหญ่น่ากลัว และมีหัวสุดสยองเป็นลำโพงขนาดใหญ่ ที่มีฟันแหลมคม สามารถบดเคี้ยวมนุษย์ได้กันเลยทีเดียวนะครับ ความสยองของเป็ดหัวลำโพง ว่ากันว่ามันสามารถสะกดรอยตามเหยื่อในยามค่ำคืน ได้อย่างเงียบเชียบ และมีวิธีล่าเหยื่อน่าทึ่ง โดยการหลอกล่อเหยื่อด้วยเสียงต่างๆ ให้มาติดกับลำโพงขนาดใหญ่บนหัวของมัน สามารถปล่อยเสียงต่างๆ ได้ เช่นเสียงสัตว์ เสียงคนร้องขอความช่วยเหลือ เสียงโฆษณา หรือเสียงเตือนภัย และเมื่อเหยื่อเดินเข้ามาติดกับ มันก็จะตะครุบอย่างรวดเร็ว และฉีกกินเหยื่ออย่างโหดเหี้ยม นอกจากนั้นเสียงของเป็ดหัวลำโพง ยังสามารถสอดแทรกผ่านเสียงตามสาย เช่นลำโพง วิทยุ และเทคโนโลยีต่างๆ เพื่อจัดการเหยื่อได้อีกด้วย ใครที่ได้ยินเสียงเล็กแหลมของมันก็จะปวดหูและปวดหัว จนเส้นเลือดแตกตายกันเลยทีเดียวนะครับกำเนิดเปรตหัวลำโพง จินตนาการเปรตหัวลำโพงสุดสยอง ที่มาจากผลงานศิลปะของเทเวอร์เฮนเดอร์สัน ศิลปินชาวแคนาดา ที่กลายเป็นกระแสฮือฮาในทวิตเตอร์จนโด่งดังไปทั่วโลก ในปี 2018 เขาได้สร้างสรรค์ภาพสัตว์ประหลาดสุดสยอง ที่มีลักษณะเหมือนเปรตสูงใหญ่ และมีหัวเป็นลำโพง เรียกมันว่า Siren Head ก่อนจะโพสต์ลงในสื่อส่วนตัว และทำให้เจ้าอสูรร้ายตัวนี้ กลายเป็นที่รู้จักกันอย่างไม่คาดฝันกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วข้อมูลทั้งหมดก็ได้จบลง